ขอบคุณค่ะ ดิฉันพัชนีคำหนักนะคะ ซึ่งเป็น voter ให้กับพรรค มาหลายครั้งนะคะ แล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวเรื่องสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตยด้วย ทีนี้ที่มาวันนี้เราอยากรวมถึงเพื่อนๆของดิฉันเนี่ยและชูป้ายนี้เพื่อที่จะรณรงค์ให้พรรคเนี่ย ต่อต้านสงคราม เพราะเรามองว่าสงครามนี้มันจะยืดเยื้อ เพราะว่าในแถลงการณ์ของพรรคเนี่ยไม่ชัดเจนเพียงพอ และไม่ได้ฟันธงว่าเราไม่ต้องการสงคราม และเราอยากจะให้พรรคเนี่ยได้เห็นเล็งเห็นถึงสถานการณ์เพราะภารกิจของการเมืองในตอนของของพรรคตอนนี้ นอกเหนือจากที่จะวางรถแมพในการหาเสียง แต่ต้องเข้าใจต้องดูว่าปัญหาการเมืองที่เกิดขึ้นตอนนี้ คืออะไรบรรยากาศมันตึงเครียด แล้ววันนี้มีทหารเสียชีวิตนะคะหลับล่างอีกสี่คน ทำไมมันเกิดขึ้นแบบนั้นทำไมพรรคไม่แสดงจุดยืนที่มัน คุณมีสหคุณมีสมาชิกเป็นเป็นแสนน่ะทำไมไม่ร่วมกันที่จะระดมคนแล้วก็ออกมาต่อต้านสงครามเพราะมันยืดเยื้อ พวกเรามาจากคนธรรมดาพวกเราเป็นชนชั้นล่างเราเข้าใจหัวอกเลยของคนธรรมดาของคนที่อยู่ชายแดนในตอนนี้ที่เขา
ครับ
ต้องลำบากสองแสนคนทำไมเราปล่อยให้กองทัพทำแบบนั้นทำไมเราไม่ใช้กลไกเจรจาที่มีอยู่ทำไมไม่ผลักดันให้มันถึงที่สุด และทีนี้เนี่ย จริงๆในตอนนี้คือที่มาขอโทษเนี่ย ดิฉันนึกว่ามาขอโทษที่เลือกอนุทินนะคะ แต่ว่าเป็นการขอโทษที่คุณบอกว่าไม่ ไม่สามารถที่จะผลักดันรัฐธรรมนูญแต่ณขณะนี้คุณจะไปต่อรองอะไรกับรัฐธรรมนูญการเมืองในที่การเมืองที่ดีในรัฐธรรมนูญได้เพราะการเมืองที่มีตอนนี้มันก็มาจากตัวแปรของคุณด้วย คุณเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งเหมือนกัน และเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยที่คุณพยายามบอกว่าเราต้องการเป็นรัฐบาลเราก็ไม่รู้นะว่าคุณน่ะมี target กลุ่มเป้าหมายใครบ้างฝ่ายชาตินิยมด้วยไหมเราตั้งข้อคำถามตรงนี้ว่า target ในการหาคะแนนเสียงของคุณเนี่ย คือใครบ้าง คุณต้องการคะแนนเสียงจากพวกชาตินิยมด้วยหรือเปล่า อันนี้เป็นความเป็นต้องการพูดตรงๆเพราะว่าเราไม่ต้องการพูดอะไรที่มันใช้ศัพท์หรูๆการเมืองหรูๆฉากทัศน์นู่นนี่นั่นแต่ฉากทัศน์ของคุณในในตอนนี้คืออะไรเพราะว่าคนมันเสียชีวิต นะคะ ฉันต้องการโหวตพรรคต่อไปแต่ฉันต้องการกดดันให้พรรคมีการเมืองที่ดีกว่านี้ มีการเมืองที่เห็นทันเห็นเท่าทันเห็นรู้เท่าทันอนุทิน ด้วย ว่าเขาเป็นใครยังไงนะคะสี่แค่สองสามเดือนที่เขามาเนี่ยมันมีปัญหามากมาย ใช่ไหมคะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าการเมืองไทยตอนนี้มันมันแย่ลงและแย่ลงเศรษฐกิจก็แย่ลงปัญหาน้ำท่วมก็แย่คนเสียชีวิต นะคะ
ใจเย็นๆครับ ใจใจเย็นนะใจเย็นนะ
ทำไมไม่ฟังไม่ฟัง voter คนนี้บ้างนะทำไมจะต้องรอฟังแต่คำชมอวย
ใจเย็นฮะใจเย็นฮะ นะเรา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 เคารพกันนะครับ
เราฟังคำชมไม่ได้นะคะเราฟังแต่คำชมเราจึงขอให้พรรคมีจุดยืนเรื่องนี้ในการรณรงค์ในอนาคต
ต่อเลยครับ
เราไม่ต้องการสงครามที่ยืดยืดเยื้อและเราไม่ต้องปกป้องชีวิตคนเราไม่ได้ทำร้ายใคร
ครับ ครับ
นึกออกไหม
ใจเย็นครับเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับแล้วก็ผมว่าผมผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับที่
อีกอย่างหนึ่ง
ที่ทุกๆคนสามารถพูดที่ในความเห็นที่ตรงไปตรงมาได้นะครับเรายินดีเสมอเชิญครับนะผมขอผมผมขอความกรุณานะครับ
และนี่คือความคาดหวังของเราเพราะว่าเราอยู่ในการเมืองที่ยาก คุณไม่ได้รู้สึกว่าเราอะทำงานหาเช้ากินค่ำ
ครับ
นะคะ คุณต้องรู้สึกและคุณก็ต้อง
เจนผมขอผมขอความกรุณาจริงๆครับพี่ต่อเลยครับ
เรามาที่นี่เพราะว่าเราต้องการจะเลือกพรรคประชาชนด้วยเหมือนกันในอนาคตเราถึงอยากให้คุณ
ครับ
ทำการเมืองให้มันดีขึ้นนะคะ
ครับผม อ่านะฮะ
แล้วคุณ
ครับ ผมก็เข้าใจเขาเข้าใจแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับก็ ผมผมผมขอความกรุณาอย่างนี้ครับเพราะว่าเราจัดเวทีเนี้ยเราอยากจะรับฟังทั้งความคิดเห็นที่แตกต่างกันจริงๆนะครับเพราะเราเป็นพรรคที่เราพูดเสมอว่าเราด่าได้นะครับผมคิดว่า ผมว่าเราเรื่องนี้ผมคิดว่า
เดี๋ยวนะคะ
ผมขอผมขอความเห็นคืออย่างนี้ฮะก็คือในเรื่องของ มุมมองนะครับว่า ในมุมมองต่อ การปะทะกันที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ target นะครับในการหาเสียงในการรณรงค์เนี่ยนะครับ เราจะพุ่งเป้าไปที่กลุ่มใดนะครับผมผมคิดว่าคืออย่างนี้ครับผมต้องขออภัยอย่างนี้นิดนึงว่าจริงๆถ้าติดตามมาโดยตลอดพรรคเราก็เสนอในสามมิติอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ ทางเรื่องชายแดนก็ดีในเรื่องการต่างประเทศก็ดีแล้วก็ในเรื่องของการปราบสแกมเมอร์ซึ่งเป็นโจทย์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมคิดว่า คนที่ตอบคำถามนี้นะครับผมคิดว่าผมขอสองท่านนะครับท่านแรกนะครับก็เป็นเป็นหัวหน้าเราในปัจจุบันคือทางหัวหน้าเทงเล่าในมุมมองต่างประเทศนะครับที่
ขอ ขอต่ออีกนิดนึงขออีกนิดนึงได้ไหมคะ
ก็เป็นทาง พิธาลิ้มเจริญรัตน์
ขออีกนิดได้ไหมคะนิดนึง
เชิญครับเชิญครับกระชับนิดหนึ่งครับ
พอดี พอดีว่า เพื่อนดิฉันเขาฝากมาค่ะเรามากันเป็นกลุ่มก้อนนะเขาบอกว่าเราจะยุติยกเลิกทหารการบังคับทหารเกณฑ์ได้อย่างไรในเมื่อในขณะนี้เรายอมตามทหารให้เขานำการ
ครับ
ความมั่นคงของรัฐ
ครับ
อันนี้ช่วยตอบคำถามให้ให้หน่อยค่ะ
ครับ งั้นสองท่านนะครับ คุณณัฐพงศ์แล้วก็ หรือต่อเลยนะฮะหรือหรือยังไงฮะต่อต่อเนื่องใช่ไหมครับต่อเนื่องเชิญก่อนครับ
สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ และ นักการเมืองทุกท่าน ดิฉันได้ยินที่กลุ่มนี้ออกมาพูดเนี่ยก็พอจะเข้าใจนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คนที่จะดำเนินการได้ก็คือคนที่เป็นผู้บริหาร ดังนั้นถึงแม้ว่าคุณอนุทิน จะยุบสภาแต่เขาก็ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีดังนั้นเขามีหน้าที่ที่จะออกคำสั่ง ถูกไหมคะ อ่ะดังนั้นเนี่ย ก็จะขอให้พวกคุณเนี่ยพอจะเข้าใจว่าแม้กระทั่งสิทธิมนุษยชน ทหารเด็กเราตายเนี่ยแปดขวบ ทหารขาขาดทหารเสียชีวิต มนุษยชนออกมาหรือไม่ แต่เวลาคุณกันจอมพลัง เอา เทป เอาเพลงไปเปิดคุณออกมา เหมือนโดนขี้เถ้าเลยนะ ดินพลาดพลาดเหมือนโดนขี้เถ้าเลยอ่ะ ใช่ไหมคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ที่มาวันนี้จริงๆไม่ได้อยากออกมาพูดเลยนะ
ครับ
แต่เป็นตัวแทนของเขตบางแค
ครับ
ที่มาในวันนี้มีหลายอย่างหลายเรื่องที่ทุกคนเนี่ย แม้กระทั่งทุกคนในประเทศ
ครับ
ประชาชนในประเทศก็ต้องคิดเหมือนกันว่า คุณคุณ คุณณัฐพงษ์เนี่ย ได้ตัดสิน หนุนคุณอนุทินทุกคนไม่พอใจ แต่ ทุกคน ก็เคารพสิทธิ์ของเขาที่เขาได้เลือกอนุทินทั้งทั้งที่เขาน่าจะรู้ดีว่าอนุทินเป็นคนยังไง แม้กระทั่งวันนี้ คุณโรมออกมาพูดว่า นั่งประชุมตัวติดกันยังไม่รู้เลยว่าเขาจะยุบสภา ดังนั้นเนี่ย คุณ ต้องมองอะไรให้ไกลกว่านี้เราไม่ตำหนิคุณทุกอย่างทุกเรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นประสบการณ์และบทเรียนที่คุณจะนำไปแก้ไข
ครับ
นะคะ อ่ะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอคือ มาออกมาพูดแทนประชาชนทุกคนในประเทศคือ คุณจะ ลงเลือกตั้ง
ครับ
มีนโยบาย ที่จะโชว์ให้ คะแนนเสียงเนี่ยของคุณได้เป็นสองร้อยห้าสิบ คืออะไร ขอบคุณค่ะ
ครับ หรือว่าจะให้ตอบก่อนไหมครับ หรือว่ายังไงฮะ ต่อเนื่องถ้าฮะ ต่อเนื่องแล้วตอบทีเดียวก็ยังคนตอบยังสองท่านเหมือนเดิมคือคุณณัฐพงษ์แล้วก็ทางคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเชิญครับ
ค่ะ
สุดท้ายนะฮะ
ดิฉันส
มีมีประเด็นต่อเนื่องยังจะมีอีกไหมฮะ
ค่ะ
ท่านเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราตอบนะครับ เชิญครับสองท่านแหละฮะ
ค่ะ
ด้วยต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะ
ต่อเนื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวสองท่าน
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสวรักษ์โพงามนะคะจากกลุ่มสังคมนิยมแรงงาน ดิฉันคิดว่าคำพูดของเพื่อนดิฉันที่ชื่อพัชนีคำหนักไม่ได้หมายความว่า เอ่อ เมื่อไม่ได้เป็นรัฐบาล สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชายแดนไม่ควรที่จะรับผิดชอบ ประเด็นของดิฉันก็คือว่า เราเลิกตั้งคำถามได้ไหมว่าใครยิงก่อน เราเลิกตั้งคำถามเราคือเราไม่มีทางรู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ชายแดนแต่ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่ามันมีความตาย มันมีชีวิตผู้คน ที่ถูกอพยพ และคนที่ตายเป็นคนจนทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคนจนฝั่งไทยซึ่งเป็นทหารเกณฑ์ชั้นผู้น้อยหรือว่าทหารอาชีพชั้นผู้น้อย ไม่ว่าจะเป็นทหารกัมพูชาซึ่งก็เป็นทหารชั้นผู้น้อย ทุกคนล้วนเป็นคนจนที่ตายในสงครามไม่มีนายพลที่ตายในสงคราม สิ่งที่ฉันเห็นก็คือว่า แม้ว่าพรรคประชาชนไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่มีอำนาจในการสั่งกองทัพแต่พรรคประชาชนสามารถ ที่จะรณรงค์เรื่องไม่เอาสงครามได้ ทุกอย่างมันสามารถคุยกันที่โต๊ะเจรจาเพราะฉะนั้นคำถามต่อมาก็คือว่าก็เขมรยิงเราก่อนน่ะ คือประเด็นมันเป็นคำถามที่เล็กน้อยมากเลยอ่ะถ้าหากเราต้องการสันติภาพกันอย่างแท้จริงคำถามก็คือว่าเราต้องการสันติภาพในชายแดนจริงหรือไม่ หรือว่าเราต้องการเห็นคะแนนจากความเป็นชาตินิยมกันแน่ สังคมทุกวันนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องชาตินิยมคลั่งชาติ ดิฉันไปประท้วงสงครามมาบอกให้ดิฉันไปประท้วงที่ชายแดนดิฉันคือคนชายแดนจริงๆคือบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
คำถามก็คือว่าเราจะยุติสงครามได้อย่างไรปัญหาเรื่องสแกมเมอร์เป็นปัญหาเล็กน้อยมากแม้ว่าสแกมเมอร์จะเป็นธุรกิจ ฟังก่อนว่าเล็กน้อยแบบไหน
ใจใจเย็นครับใจเย็นครับ
ดิฉันอธิบายได้ เรื่องสแกมเมอร์มันคืออาชญากรรมเราไม่ปฏิเสธว่ามันเป็นอาชญากรรม แต่สิ่งที่มันเป็นอาชญากรรมมันสามารถจัดการด้วยเครื่องมือของรัฐแต่ถ้าว่ารัฐมันไม่ยอมจับทำไม่ยอมจับอันนั้นเราจะต้องไปไล่ทุบเจ้าหน้าที่รัฐให้มันทำแต่ว่าไม่ใช่เอาระเบิดไป ไปปูพรมถล่มการทิ้งระเบิดไม่ได้ทำให้สแกมเมอร์หยุดนะคะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นข้อเสนอของดิฉันก็คือว่า ดิฉันอยากให้พรรคประชาชนรณรงค์เรื่องการยุติสงครามอย่างแท้จริงไม่ใช่เหยียบเรือสองแคม
ครับ
เหยียบเรือสองแคมหมายความว่ายังไงปากหนึ่งต้องการสันติภาพแต่ปากหนึ่งส่งท้ายกองทัพ ให้ท้ายกองทัพ ข้อเสนอที่พรรคประชาชนดิฉันชอบมากเลยคือว่ายกเลิกการเกณฑ์ทหารเพราะการเกณฑ์ทหารคือการที่มนุษย์ไม่ควรทำต่อกัน มนุษย์ควรที่จะมีเสรีภาพในการเลือกไม่ใช่มีเสรีภาพในการบังคับภายใต้กฎหมายข้อเสนอเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารอ่ะมันจะไปได้ยังไงกับสิ่งที่คุณให้ท้ายกองทัพอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
ครับ
ดิฉันอยากให้พรรคประชาชนแสดงจุดยืนแม้ว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ตามนะคะ
ครับ
แต่สิ่งที่เราสามารถรณรงค์ได้นะคะเรามีประวัติศาสตร์การทำสงครามที่มีแต่ความตายเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะคะมันควรที่จะยุติ
ครับ
อย่างจริงจังคือ
ครับ
มันไม่มันไม่เกิดผลไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้พูดว่าเออเราไม่เอาสงคราม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ จะจะตอบก่อนไหมครับ หรือว่าต่อเนื่องครับนะตอบก่อนดีกว่าไหมครับ ต่อเนื่องเหรอฮะ หรือยังไงฮะ ตอบก่อนดีกว่านะครับตอบก่อนดีกว่า แต่แต่ว่าผมขอหนึ่งนาทีได้ไหมครับ จะได้พูดกันได้หลาย ๆ ท่าน สองนาที ยังไงฮะ ยังไงครับ ยังไงครับ สองนาทีนะครับสองนาทีเชิญครับ เชิญครับ แล้วแล้วพอตรงตรงนี้จบแล้วเดี๋ยวผมตัดไปที่คำตอบเลยนะครับ ครับเชิญครับ เชิญครับ
สสวัสดีครับ เอ่อ ผมขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ก็ คือผมก็เข้าใจแหละครับ เพราะว่าผมผมเองก็เป็น voter พรรคประชาชนมาตั้งแต่ก้าวไกลแล้ว
ครับ
ก็เห็นวัฒนาการเห็นการเปลี่ยนแปลงมาเยอะมาก รู้สึกเสียดายทุกทุกครั้งนะครับ ตั้งตั้งแต่โหวตเลือกที่ทีมที่ทีมพิธาแล้ว จนกระทั่งมาจนถึงตอนเนี้ย ผมก็ไม่มีความรู้สึกว่า พรรคประชาชนจะต้องขอโทษอะไร เพราะว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าทำดีที่สุดแล้ว เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่า ทางนู้นน่ะ เขา สับขาหลอกเก่ง เราก็เลยทัน เราก็เลยไม่ทันเกมเขาเท่านั้นเอง
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นผมไปยืนกับพรรคประชาชน ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าตัวผมก็ตามเกมเขาไม่ทันเหมือนกัน โอเคครับ ก็ไม่ไม่มีไม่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 มีอะไรมากแล้วครับ ผมก็อยากจะบอกว่า มันเหมือนกับตอนที่เราโหวตเลือกคุณอนุทินอ่ะเหมือนกับ มันเหมือนกับให้เราเลือกว่าเราอยากจะป่วยเป็นโรคอะไรอ่ะ ระหว่าง ระหว่างโควิดกับไข้เลือดออกอ่ะ ซึ่งมันไม่มีทางเลือกอ่ะ ผมก็เข้าใจความรู้สึกตรงนั้นดีนะ ใช่ครับ เลือกใครก็เจ็บ
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอาวะ แล้วแต่การตัดสินใจของ ท่านผู้นำฝ่ายค้านแล้วแล้วกันเราเคารพการตัดสินใจ แต่แต่ทุกทุกครั้งที่เรามาถึงจุดจุดนี้เนี่ย ผมก็รู้สึกเสียดายไม่หายครับ ก็เรียนได้เท่านี้ขอบคุณครับ
ครับ อ่า นะฮะ ตอนนี้เรามีคำตอบนะครับคำตอบเอ่อสองท่านยังคงเดิมนะครับ หรือคุณธนาธรจะแชร์ด้วยไหมฮะ อ่า งั้นหัวหน้าเท้งก่อนนะครับ แล้วไปที่ทาง หัวหน้าทีมนะครับ เชิญครับ หัวหน้าเท้งครับ
ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณสำหรับทุกๆการแสดงความเห็นนะครับ แล้วก็ผมเข้าใจนะครับ ทุกๆความรู้สึกของเราไม่ว่าเพื่อนของเราจะออกมาแสดงความคิดความเห็นอย่างไรนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างหลากหลายนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมอยากชวนให้ทุกคนคิดเนาะนะครับ ว่าสิ่งที่เราอยากได้ประเทศที่เราอยากเห็นคืออะไร เราอยากได้ประเทศที่เป็นสังคมประชาธิปไตยใช่ไหมครับ ทุกคนเคารพในเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก สังคมมีความแตกต่างหลากหลายได้นะครับแล้วทุกๆพื้นที่ควรจะต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เราสามารถแสดงความคิดความเห็นได้ร่วมกันนะฮะ วัตถุประสงค์ของเวทีวันนี้นะครับ พวกผมที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ต้องการแค่กำลังใจเราอยากได้ครับอยากได้มากๆนะฮะแต่เราไม่ได้ต้องการอยากได้แค่กำลังใจอย่างเดียวนะฮะจริงๆทุกคำติชมทุกคำท้วงติงเราก็อยากได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นไม่ว่าใครจะขึ้นมาแสดงความเห็นด้านหน้านะครับจะเป็นความเห็นที่เรารู้สึกว่า วินาทีนี้เราควรจะต้องให้กำลังใจกับทีมผู้บริหารพรรคมากที่สุดหรือเขาจะมาให้ความเห็นที่ รู้สึกว่าตั้งคำถามหรือว่าไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผ่านมาผมก็อยากให้พวกเราให้กำลังใจทุกๆคนนะครับที่อย่างน้อยๆเขากล้าขึ้นมาแสดงความคิดความเห็นเขาข้างหน้านะเพื่อให้บรรยากาศการพูดคุยในวันนี้นะครับมันเป็นบรรยากาศที่เราอยากให้มันเป็นนะครับในฐานะพรรคมวลชนที่ทุกคนมาช่วยกันแสดงความเห็นสะท้อนต่อนะครับเจ้าของพรรคแสดงสะท้อนต่อผู้บริหารพรรคได้โดยตรงมากที่สุดนะครับ ในส่วนของสถานการณ์นะครับระหว่างชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ผมอยากชวนทุกคนตั้งคำถามมาอีกหนึ่งครั้ง นะว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่พวกเราต้องการนะครับก็คือเราต้องการวิถีชีวิตที่ปกติสุข นะเอาตรงนี้เป็นตัวตั้ง มันก็จะมีคำถามอีกตามมาเช่นเดียวกันครับคำถามง่ายๆเลยสมมุติ เราบอกว่าเรายืนอยู่สงบสุขเฉยๆอยู่ดีๆมีคนท้าทีท้าตีท้าต่อย ไม่ได้เล่นตรงไปตรงมาด้วยอยู่ดีๆมาแอบ มาตบหัวเราข้างหลังอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้ทำอะไรตรงไปตรงมาตามวิธีทางการทหารแบบที่มันควรจะเป็นเล่นนอกกติกาทุกอย่างมาทำร้ายเรา เราคิดว่าสิ่งที่เรามีความชอบธรรมในการทำคืออะไร คือการป้องกันตัวเองไหมครับ เราเราป้องกันตัวเองไหม ใช่ไหมครับเพราะนั้นสิ่งหนึ่งผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับเอ่อพวกเราไม่เคยมีใครที่ต้องการการใช้ความรุนแรง นะพวกเราไม่ใช่เป็นประเทศอันธพาล นะครับประเทศไทยคนไทยไม่ใช่ คนที่เป็นอันธพาลแต่ถ้ามีคนที่มาทำร้ายเราเราก็ต้องใช้กำลังในการป้องกันตัวเองนะผมคิดว่าอันนี้เป็นหลักที่สำคัญที่เราต้องยืนให้ตรงกันก่อน นะครับ เอ่อในทางกลับกันนะครับสิ่งหนึ่งที่ตัวผมเองได้เคยมีโอกาสแล้วกัน นะครับลงไปรับฟังเสียงจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนตามแนวจังหวัดชายแดน โดยเฉพาะยิ่งพื้นที่อีสานใต้นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็ต้องอพยพกันหลายครั้งคือมีลูกระเบิดยิงมาจากฝั่งนั้นทีนึงก็ต้องอพยพและการอพยพแต่ละครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะก็กระทบวิถีชีวิตเขาค่อนข้างเยอะนะฮะ ทุกคนก็อยากให้ปัญหาจบนะครับไม่ใช่แค่คนที่อยู่ตามแนวชายแดนหรอกครับก็คือคนคนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยอยากให้ปัญหาจบ ประเด็นสำคัญก็คือจบที่ตรงไหน นะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะฮะ ซึ่งตราบใดที่เรายังคงนะครับ ไม่ใช้สรรพกำลังเราที่มีอยู่นะครับในการ ป้องกันตัวเองหรือการทำดำเนินการทางยุทธศาสตร์ที่จะไปทำให้ประเทศฝั่งนู้นเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถที่จะมาทำร้ายเราได้อีกเนี่ยปัญหามันก็ยังเรื้อรังแบบนี้ไปอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะนั้นสิ่งที่ตัวผมเองได้เคยสื่อสารไปนะครับเรื่องว่าเราใช้กำลังทางการทหารได้แต่อยู่ภายใต้หลักกติกาสากล นะครับตามกฎการใช้กำลังนะครับแล้วสิ่งที่ทางกองทัพกำลังทำอยู่นะครับก็พยายามพุ่งเป้า นะครับไปที่ภัยคุกคามเฉพาะหน้าอย่างเช่นบรรดาเครื่องยิงจรวดนะครับที่เขามีที่ตั้งทหารอะไรต่างๆ ถามว่าจำเป็นต้องทำไหมในขณะนี้นะครับจำเป็นต้องทำนะครับแต่กรอบมันก็ไม่ควรที่จะเลยไปกว่าที่ เรามีจุดมุ่งหมายในการที่จะ ไปรุกรานประเทศเขานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราเห็นตรงกันนะผมเชื่อว่าไม่ได้เห็นค้านกับกับ เพื่อนของเราที่ออกมาแสดงความคิดความเห็นข้างหน้านะครับเพราะนั้นผมจุด full stop นะครับในเรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาไว้เพียงเท่านี้นะครับอยากจะยืนยันกับทุกท่านว่าพรรคประชาชนที่ผ่านมานะครับเราไม่เคยนะครับที่จะหนุนหลังในเรื่องของเอ่อการเรียกว่าการใช้กองทัพนะครับที่เกินเลยไปกว่าหลักการป้องกันตัวเองแล้วเราก็ยึดมั่นนะครับในเรื่องที่อยากจะให้ทุกคนเนี่ย มีเอ่อมีสันติภาพนะครับมีมีเขาเรียกว่ามี end game มีจุดจบที่ทุกคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติสุขได้นะครับ เอ่อในส่วนของการเดินไปข้างหน้า นะครับถามว่าแล้วพรรคประชาชนต่อจากนี้นะครับเมื่อกี้มีอีกหนึ่งท่านถามนะครับว่าเอ๊ะแล้ววันนี้อยากมาฟังเช่นเดียวกัน ครับว่าว่าเราจะเดินไปข้างหน้ายังไงจริงๆผมกะว่าจะตั้งใจส่งต่อให้กับอาจารย์ต้นนะฮะว่าอาจารย์ต้นจะมาขายภาพนโยบายการเลือกตั้งครั้งหน้าได้แต่ว่าอาจารย์ต้นบอกว่าอยากส่งให้พี่ทีมก่อนเนาะนะครับ ยังไงพี่ทีมมารอนานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ทีมพูดนิดนึงครับเชิญครับ
รอได้ครับไม่เป็นไรครับ ตั้งใจจะมามาฟังมากกว่าพูดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไหนๆถ้ามีโอกาสนิดหน่อยก็อยากจะ พูดว่ารู้สึก สบายใจนะครับรู้สึกสบายใจและดีใจที่หัวหน้าเท้งเนี่ยได้จัดงานที่เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับได้มีโอกาสให้มีพี่น้องประชาชนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันไม่ว่าจะในมุมที่เห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็แสดงความรับผิดชอบกับการที่เขาได้ตัดสินใจลงไปในฐานะที่เป็นหัวหน้าของพวกเรานะครับตัวผมเองเนี่ย ในตอนที่เป็นอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ต้องตัดสินใจอยู่หลายครั้งนะครับบางครั้งก็ตัดสินใจถูกบางครั้งก็ตัดสินใจผิดนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาของการเป็นผู้นำในการบริหารองค์กรว่าบางครั้งเนี่ยก็มีสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจแล้วก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นสิ่งที่เราควรที่จะทำก็คือการยอมรับในความผิดพลาดนั้นเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองพัฒนาองค์กรให้ดีขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ บอกว่าทั้งสบายใจดีใจแล้วก็เข้าใจนะครับแล้วก็สุดท้ายก็อยากจะบอกว่า อยากจะให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจหัวหน้าเท้งนะครับในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว นะครับ ทุกคนมีโอกาสที่จะตัดสินใจ ได้ไม่สมบูรณ์แบบทุกคนนะครับรวมถึงตัวผมเองรวมถึงทุกคนที่ฟังอยู่ในนี้ด้วยมันอยู่ที่ว่าคุณจะสามารถ ยอมรับมันอย่างไม่มีอัตราแล้วก็อนุญาตให้ประชาชนได้มีโอกาส พูดถึงมันแล้วปรับให้ออกมาเป็นผู้นำที่ดีขึ้นของพวกเราในอนาคตได้เป็นอย่าง อย่างดีขึ้นได้อย่างไรนะครับก็ขอให้ เพื่อนๆที่อยู่ในพรรคปัจจุบันพี่น้องประชาชน คนที่ทำงานอยู่ในพรรคนะครับอาสาสมัคร แล้วก็ voter เนี่ยช่วยกัน ให้กำลังใจแน่นอนสามารถต่อว่าสามารถ ระบายออกได้อย่างเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันก็เชื่อว่าความเป็น ดี เอ็น เอ ความเป็น สปิริต ของอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนก็คือเรารับฟังทุกความคิดเห็นเอาไปพัฒนาตัวเองเอาไปปรับปรุงเพื่อให้มันมีการตัดสินใจที่รอบด้านมากขึ้นที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้มีสมาธิพาพวกเราไปถึงชัยชนะที่ อาจจะช้าไปแค่สองปี แต่บรรยากาศแบบนั้นมันจะกลับมาอีกครั้งและเราจะชนะได้เยอะกว่าเดิมแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
เข้าใจว่า อาจารย์ของผมมาอีกมาอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับ อาจารย์ครับเลิกเล่นกายครับอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลครับ อาจารย์ซ่อนตัวที่ไหนฮะผมเห็นอาจารย์แวบๆนะฮะ อาจารย์ทำตัวเป็นกอรมนซะแล้วนะฮะ อาจารย์เชิญนะครับแต่ว่าระหว่างรออาจารย์ปิยบุตรผมน้อมรับนะครับข้อติติงนะในฐานะที่เป็นอดีตประธานกรรมาธิการการทหารนะครับ เรายืนยันครับว่า ในฐานะพรรคเราจะพยายามครับที่จะ ตีกรอบนะครับในการใช้กำลังทางการทหารเนี่ยเพียงเพื่อการป้องกันประเทศนะครับเราไม่ได้ใช้กำลังทหารเพื่อรุกรานนะครับ เราต้องการรบเพื่อยุติการรบครับ แต่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามั่นใจครับว่าภูมิประเทศสำคัญนะครับแล้วก็ขีดความสามารถของทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่จะรุกรานประเทศไทยแล้วก็ทำร้ายทำลายพลเรือนไทยเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับที่เราควบคุมสถานการณ์ได้ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเมื่อเราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งภูมิประเทศสำคัญ แล้วก็แสนยานุภาพของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยการเจรจาจะเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขที่สมเหตุสมผลและสันติภาพมันจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงเราต้องการสันติภาพ ที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงไม่ใช่การจุดจริงแล้วก็ยังคงต้องหวาดระแวงกันอยู่ไม่จบไม่สิ้น ไม่งั้นก็ ความเป็นอยู่แบบปกตินะครับก็จะเกิดขึ้นไม่ได้แต่น้อมรับนะครับเราก็จะพยายามสื่อสารในเรื่องนี้ให้หนักขึ้นครับเชิญอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลครับ
ครับอาจารย์เอ้พี่วิโรจน์ผมผมแชร์ด้วยนิดนึงได้ไหม
ได้เลยครับได้เลยฮะ
คือ จริงๆก็ก็ น้อมรับนะครับ ที่เพื่อนของเราตั้งคำถาม แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ท่าทีของพรรคประชาชนต่อเรื่องสถานการณ์ไทยกัมพูชา แล้วก็อยากจะ เอ่อให้เรามีจุดยืนในการที่คัดค้านเรื่องสงคราม คือผมผมเองเนี่ย ในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคแล้วก็อดีตผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย เวลามีตั้งแต่มีเรื่องหลายเรื่องมาเนี่ย ต้องยอมรับว่าหลายเรื่องยากจริงๆผมก็ลองจินตนาการว่าถ้าผมเป็นคุณเท้งเนี่ย ผมจะมีท่าทีต่อเรื่องพวกนี้อย่างไรในแต่ละช่วงเวลานะครับ ก็ต้องยอมรับว่ายากนะครับเอ่อแต่ว่าผมผมยังคือถ้าแน่นอนนะครับ ถ้าพรรคประชาชนแบบไปไกลถึงขั้นสนับสนุนสงครามเนี่ยผมผมก็คงเป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยนะครับเอ่อแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะมีมุมมองว่าปฏิบัติการทางการทหารเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่ากับสิ่งที่เรียกว่าสงครามใช่ไหมครับก็แน่นอนนะครับปฏิเสธไม่ได้เรื่องการจำเป็นต้องปกป้องตนเองนะครับแต่มันก็มีคำถามอีกว่าการปกป้องตนเองเนี่ยแบบไหนถึงได้สัดส่วนหรือเหมาะสม แบบไหนมันถึงจะพอดีและไม่ทำให้สถานการณ์มันลุกลามบานปลายไปมากกว่าเดิม ก็เป็นคำถามที่ที่ยากเวลาเอาถ้าผมเป็นฝ่ายผู้นำฝ่ายค้านนะครับ ช่วงนี้ผมก็ลำบากเหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมรับนะครับเอ่อซึ่งก็คงต้องเป็นโจทย์ของพรรคนะครับ แล้วก็เรื่องนี้มันก็มองได้หลายมิติมากนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างเช่นเลยเมื่อวานก็โทรคุยนะครับ กับเพื่อนสสของเราที่อยู่จันทบุรีที่เป็นพื้นที่ชายแดนนะครับ ก็เพื่อจะเข้าใจว่าสถานการณ์หน้างานจริงเป็นอย่างไรนะครับ พี่น้องที่อยู่ชายแดนจริงๆเนี่ย คือจะหาจุดลงตัวต่อเรื่องนี้มันอาจจะต้องมองแบบไม่ใช่มิติเดียว ผมคิดว่ามิติเดียว เช่น ตกลงเราจะอยู่ข้างกองทัพหรือไม่อยู่ข้างกองทัพ หรือเราเป็นฝั่งชาตินิยมหรือไม่ใช่ชาตินิยมใช่ไหมเป็นอนุรักษ์นิยมหรือเป็นเสรีนิยมผมว่าเนี้ยมันอาจจะเป็นมิติที่ทำให้เราเข้าใจ solution ได้ไม่สอดคล้องความเป็นจริง ผมยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ สิ่งที่ผมได้รับการถ่ายทอดจากสสของเราก็คือว่าเฮ้ยมันต้องยอมรับว่าพี่น้องที่อยู่ชายแดนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอะไรอ่ะที่เรารู้สึกว่าขวาจัดชาตินิยมนะแต่เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันลองมาหลายทางแล้วอะเจรจาก็แล้วมีข้อตกลงสันติภาพก็แล้วนะครับ มันไม่จบ แล้วเขารู้สึกเขารับไม่ได้แล้วกับชีวิตที่ไม่มีความมั่นคงแน่นอนเขาวันดีคืนดีเดี๋ยวเขาต้องอพยพสวนเขาต้องทิ้งไร่เขาต้องทิ้งบ้านเขาต้องทิ้งเขาก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกปกติของมนุษย์ที่ react ออกมาว่าเฮ้ยให้มันจบจบไปได้ไหมวะทีนี้อันเนี้ยเราจะตีความความรู้สึกว่าให้มันจบจบไปเนี่ยเท่ากับเขาเป็นชาตินิยมขวาจัดไหมก็คงไม่ใช่เพียงแต่ว่า แล้วอันเนี้ยมันควรจะนำไปสู่การสนับสนุนการใช้ มาตรการทางการทหารที่ไม่ได้สัดส่วนหรือเกินเลยไหมมันก็คงไม่ใช่อีกแต่นี่มันเป็นความรู้สึกของคนที่อยู่ชายแดนจริงๆนะครับตอนนี้คนที่อยู่ชายแดนจำนวนคงมีทั้งสองส่วนที่รู้สึกว่าเฮ้ยหยุดรบกันได้แล้วอีกอันนึงบอกอยากจบแล้วอ่ะ เขาเขาไม่อยากอยู่แบบนี้อีกแล้วเนี่ยมันเป็นโจทย์ทางการเมืองที่ที่คงต้องมองหลายมิติจริงๆหรือแม้กระทั่ง เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนชายแดนจะได้รับผลกระทบจาก การปิดด่านใช่ไหมครับ ปรากฏว่าสิ่งที่สสสะท้อนให้ฟังก็คือว่า อย่างน้อยมีพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ตามชายแดนรู้สึกชอบครับกับการปิดด่าน เพราะว่าเมื่อวานเขาเล่าให้ผมฟังว่าเพราะการปิดด่านทำให้ขบวนการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมายที่เจ้าหน้าที่รัฐไทยคอร์รัปชันกันเนี่ยแล้วมันที่ผ่านมาเข้ามาแล้วทำให้เศรษฐกิจไอ้ราคาพืชมันตกต่ำใช่ไหมครับในของคนคนของคนไทยเนี่ยพอปิดด่านเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันไม่มีเข้ามา ราคาดีขึ้นเขารู้สึกว่าดีครับเนี่ยเห็นไหมมันมันมีมิติซับซ้อนมากซึ่งเป็นโจทย์ของของพรรคนะครับผมอาจจะรู้สึกผมโชคดีเหมือนกันที่ผมไม่ใช่ผู้นำฝ่ายค้านตอนนี้แต่แต่ว่าอันนี้ก็พูดแล้วมันตลกแต่ว่าไม่ตลกเลยเพราะว่าตอนนี้หาทางออกยังไง นะครับนะครับก็ก็เป็นความท้าทายของพรรคเหมือนกันก็ให้กำลังใจครับ
มีกี่ท่านครับหรือ ขอสักสองท่านนะครับสองท่านกระชับกระชับนะครับอ่านะครับเชิญครับ